ชุงชุงมิงจุงมิงจะอะไรจะละมุงชุงมิงจะมุงชุงมิงหนูเริ่มหายป่วยยังคะ หายแล้วเต้นโชว์พ่อพ่อแม่แม่หน่อยค่ะหนึ่งสองสามไปจะแชะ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 มันดิ้นดิ้นยังไงอะตะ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  ตอนนี้ต้องใส่เครื่องฟอกอากาศไว้ที่ตัวค่ะ เพราะว่าพอไปหาหมอทีกลับมานี่เสลดแบบเหนียวข้นมากๆค่ะ ขอบคุณแม่วัน ขอบคุณแม่ป๊อป ขอบคุณแม่งอขจกร ที่ support หนู ฉันจะมาพูดด้วยพูดด้วยขอบคุณนะคะไอชะอามาอาชะอหนูหายป่วยกะอามาอาชะอาชะว่าไอเป็นเสลดปนเลือดออกมาเลยอะค่ะ กินยาฆ่าเชื้อจนก้นแดงแล้วนี่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มหายพอใส่เครื่องนี้ปุ๊บทั้งแม่ทั้งลูกทั้งป้าย่าใส่กันทุกคนเลยชะไอชะอาชะอามาไอชะอาชะอามาเอาเต้นให้พ่อแม่แม่ดูเรียนเมื่อคืนก็ไปถ่ายรายการกับแม่กับพ่อพ่อจ๋ามา หืม พรุ่งนี้ก็ไปงานกันอีกแล้ว ไปงานเดินทางตลอดเลยชะชะชะอามาอามาอามาอาชะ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 ปากร้องด้วยจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า ร้องเสียงดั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 งกว่านี้อีกดังกว่านี้อีก ไหนไหนดังกว่านี้อีกน้องร้องค่อยไปอ่ะแม่ไม่ได้ยินไหนไหนแม่ได้ยินหนึ่งสองสามจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าดังๆลูกแม่ร้องอุ้ยขอโทษร้องดังๆแม่ไม่ได้ยินจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าดังๆดังกว่านี้อีกจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าอาจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ให้ดาวแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อแม่ให้ดาวแล้วคุณชงวางแล้วพี่อะไรนะพี่สินสินอะไร SCI พี่ประสิทธิ์เหรอเข้ามายังอ่ะเร็วเดี๋ยวยังร้องเพลงร้องเพลงดังๆเสียงค่อยไปแม่ไม่ได้หนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอะได้ยินยังพ่อพ่อแม่ยังจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าดังกว่านี้อีกจ้ามาจ้าทิ้งจ้าดังกว่านี้นิดจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า ปากร้องดังๆจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าไม่เต้นอย่างเดียวลูกปากด้วยที่แม่สอนเนี่ยปากก็ต้องร้องให้เสียงดังๆอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะดังกว่านี้อีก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 จ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าอาจ้ามาจ้าทิ้งจ้าดังดังจ้าปากร้องดังๆลูกแม่ไม่ได้ยินเลยหนึ่งสองสามจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าดังกว่านี้อีกดังกว่านี้อีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าเยี่ยมจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจ้ามาจ้าร้องดังๆลูกไม่ได้ยินไม่ได้ยินขอให้ดังกว่านี้หน่อยอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเต้นอ้อยแม่เจ็บอย่าเพิ่งเต้นลูกให้ดังกว่านี้นิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งสองสามที่ซ้อมไว้นะ หนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าดังนี้อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 ดังเยี่ยมจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าอะดังดังนิดดังอีกนิดอะดังอีกนิดอะจ้าอาจ้าอาจ้าอาจ้าเก่งมากจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอะดูแต่ละคนห้อยหมดเลย แต่ละคนห้อยหมดเลยร้องเพลงเสียงดังเกินเหรอเอาเดี๋ยวทำเสียงค่อยหน่อยลุงยุ่นมาแล้วหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอะดังอีกนิดนะอีกนิดนึงดังอีกนิดนึงจ้าอะจ้ามาจ้าฟังเสียงหัวเราะอย่างนี้ อะหนึ่ง
แสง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 
ขอ หนึ่งสองสามจ้ามาจ้าดังกว่านี้อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดดังอีกนิดอีกนิดอีกนิดนึงใช่ใช่อีกนิดนึงอีกนิดจ้ามาจ้าทิ้งจ้าเอาเต้นด้วยเสียงหัวเราะใครมาหัวเราะเอาไปได้ อะหนึ่งสองเอาไม่เอาเต้นเดี๋ยวเอาร้องด้วยร้องที่สอนก่อนไว้ก่อนขึ้นไลฟ์อะลูกหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าร้องด้วยไม่ถ้าเต้นไม่ได้อะ ที่แม่บอกให้ร้องดังๆอย่าให้แม่อายเขาได้รู้ว่าน้องอะพัฒนาการไปถึงไหนไงช่วยกันแม่ลูกไงลูกหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าไม่เต้นอย่างเดียวไม่เอาไม่เล่นตัวไม่เล่นตัวแล้ว ร้องดังๆด้วยร้องดังหนึ่งสองสามไม่รู้นะหนึ่งสองจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าร้องด้วยร้องด้วย อาจ้าจะเต้นอย่างเดียวแม่บอกว่าต้องร้องให้ทุกคนเมตตา
คุณดวงใจบอกว่าน้องอารมณ์ดี
อารมณ์ดีมากเลยค่ะ
ใช่น้องอารมณ์ดีมากเลย
ร้องเพลงเก่งมากก็เต้นเก่งด้วย อ่ะทำเสียง
อ้วนเก่งจัง บอกอ้วนเก่งจังน่ารักด้วย
พูดทั้งวันเลยนะ หนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าเอาท่ากุ้งได้ไงดึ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 ง
คุณเต๋าคุณเต๋า แหมเพิ่งกินนมเพิ่งอิ่มนมไม่ต้องเต้นมากเพิ่งอิ่มนม
ดึงดึง เอางั้นร้องเพลงแทนเอาที่แม่ฝึกไว้แล้วอ้าปากร้องเสียงออกมา
เพิ่งอิ่มนมอย่าเพิ่งเต้นมาก
จ้า จ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าอย่างที่แม่สอนอ่ะหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอย่าเก๊กอย่าเก๊กจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า
เอาแค่ร้องเพลงพอแล้ว
เป็นไงคะพัฒนาการของน้องเก่งไหม เก่งเลยใช่ไหม นี่ขนาดมองไม่เห็นทั้งสองข้างนะคะเราจับหน้าเขาเราสอนนะมาจอมือโจ้ทุงโจจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้านี่คือร้องเพลงจ้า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 แม่ร้องเพลงอ่ะน้องร้องมั่งหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าไม่ใช่ปิดปากร้อง <laughs> ไม่ใช่ นี่ จ้า เจอเจอทึงเจอ เจอทึงเจอนี่คือแม่ร้องเพลง ปาก ปาก เพลงว่าจ้าจ้าทิงจ้าจ้าอ่ะที่แม่สอนนะหนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิงจ้าอาจ้าทิงจ้าไม่ใช่ปิดปาก ไม่ใช่ปิดปากร้องถ้าปิดปากเสียงจะไม่ออกหรอกจ้ามาจ้าทิงจ้าอาจ้าทิงจ้าอาจ้าทิงจ้าอย่างนี้เต้นจ้ามาจ้าทิงจ้าอาจ้าทิงจ้าอาจ้าทิงจ้าจ้าจ้าอาจ้ามา ปิดปากจะร้องเพลงไม่ได้ อันนี้คือที่สอนนะตาวาวาวหน้าแม่
อ้าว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 
ไอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอใหม่ตอนเย็น ลงไลฟ์เลย